สวัสดีค่ะพี่พัดค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะค่ะ
พี่พัฒน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพี่พัดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่พัดนี่เป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะ งวดนี้มาตามต่อต่อวิกต่องวดค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมาพี่พัดเพิ่นฝันเทื่อเดียวเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ฝันเทื่อเดียวไปตามเพิ่นเทื่อเดียวเลขเพิ่นกับเขาค่ะท่านผู้ชม
นี่เป็นตัวเลขของพี่พัฒน์เนาะครับเนาะ
ค่ะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ
ตัวเลขของพี่พัฒน์ครับ
พี่พัดนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าเด็กน้อยนี่หิว
ครับ
ถุงเนื้อมาให้เนาะค่ะ หิวถุงเนื้อมาให้เพิ่นตีให้เป็นหนึ่งสองค่ะ เป็นเลขที่จากฝัน แม่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วงวดนี้ฝันจังไดคุณพี่
วันนี้ฝันว่าคลอดลูกคลอดลูกโอ้ยเลือดเต็มเลยคลอดลูกเป็นเด็กอีกหน่อยผู้หญิงตาหักตาหัก
อืม ค่ะ
อันคลอดลูกเออให้มาก็ซอยคลอดอยู่ผู้เดียวเลยเด้
คลอดผู้เดียวเลย
แม่นจะได้คือคลอดอยู่เฮาโอ้คือคลอดผู้เดียวได้บ่ย้านยังเลยคิดในใจนะจะได้คือบ่ย้านว่าเพิ่นว่า
อืม ค่ะ อืม
คลอดแล้วก็พาลูกเออแม่นพาลูกไปทำความสะอาดพร้อมเด้ไปล้างหยังให้ลูกเสย
ฝันซ้ำนี่บอก อืมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคลอดออกมา
ผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แม่นตัวจำม่ำหมูขาวจั๊วะเลย
โอ้
เลือดก็หลายขนาดเลย
เลือดไหลออกนี่หลาย
แม่นแม่นค่ะแม่นเลือดไหลออกหลายฝันฝันซ้ำนี่อีหลี
อืม ฝันสั้นๆเลย
แม่นฝันซ้ำนี่เลย
ฝันมื้อใดเนาะฝันนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เลย
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
แม่หกหกเก้าหกสี่หนึ่งเด้อ
หกหกเก้าหกสี่หนึ่ง
แล้วก็เก้าเก้าแล้วกลับหัวนำ
เก้าเก้านำ
ค่ะ
กับหัวนำแต่ว่าเก้าเก้านี่เป็นโตกันแม่นบ่คะ
แม่นเพื่อไหวเพื่อ แม่นเป็นตัวการหกหกนี่คือมัก
หกหกนี่คือมากแห้ง
แม่น แม่น
มากแห้งย้อนว่าจังไดย้อนว่า
ย้อนว่าเจ้าของฝันแล้วเลือดออกหลายแหละฝันเล็กหน่อยแหละเคยเคยสื่อถือเด้เคยฝันแบบนี้
ถ้าฝันแบบนี้
แม่น
มันสิออกหกหก
แม่นเขาเคยสื่อถือนะฝันแบบนี้
อื ม
แม่นเคยสื่อหกหกถือ
ค่ะ คือกันกับงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะเช้านี้ก็ได้ถามพี่พัดเนาะค่ะว่าหนึ่งสองนี่มาจังใดเนาะค่ะหนึ่งสองเพิ่นบอกว่า
แม่น
ถ้าฝันแนวนี้ฝันว่าเด็กน้อยหิวถุงเนื้อมาให้นี่ มันสิออกหนึ่งสองเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นก็ว่าหกหกเนาะค่ะหกหกกับสี่หนึ่งบ่คะ
แม่น แม่นค่ะ
หกหกกับสี่หนึ่งเนาะค่ะ ถ้าฝันแนวนี้ฝันว่าได้คลอดลูกนี่ มันสิออกตัวนี้เพิ่นว่าค่ะก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เป็น ครั้งที่สองเนาะที่มาตามพี่พัดค่ะ
แม่นค่ะแม่น
เป็นความฝันที่สองเนาะค่ะงวดที่สองค่ะก็ขอให้เข่าขอให้ปังขอให้มาอีกคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ในความฝันนี่ ล่างล่างลูกเองเลยแม่นบ่
แม่นค่ะล้างลูกเองพาดเองล้างเองแม่นค่ะ
คลอดเองล่างเด็กน้อยเอง โอ้ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากพี่พัดก็สามารถตีได้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันค่ะ
ครับ
ว่าฝันแนวนี้สิเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวเพิ่นให้มาเพราะว่าเพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นเคยฝันแล้วเนาะค่ะ แบบนี้
แม่น
ถ้าฝันแบบนี้มันสิออกตัวนี้ เคยถือมาแล้วแม่นบ่พี่พัด
แม่นแม่นเคยถือบ่แล้วเคยฝันแนวนี้เคยถือ
ครับ
อืม
บานนี้ก็ขอถามเพื่อเนาะครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะอายุพี่พัฒน์นี่จักปีเนาะครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบเนาะถามเพื่อไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขที่จะลงให้ก็เป็นตัวเลขที่พี่พัฒน์เพิ่นให้มาเนาะ
สี่สิบปีเนาะค่ะ ค่ะแต่ว่า
เพราะว่าถามไว้เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กันไว้เนาะ
แม่
เพื่อเพิ่นอยากได้อายุค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะฝันบ่ยาวฝันสั้นๆว่าสั้นค่ะ
ฝันสั้นๆฝันส่ำนี้อีหลีค่ะ
ค่ะสั้นๆนี่ล่ะมันแม่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
พี่พัดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะบ่
บ่มีเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่พัดได้หลายค่ะ ขอบคุณ
นี่นะคะตัวเลขของผีพัดค่ะท่านผู้ชม อายุของผีพัดอายุสี่สิบปีผีพัดว่าแต่ฝันว่าได้คลอดลูกเลือดอาบโตนี่เลขมักจะมาหกหกกับสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็กันไว้เก้าเก้าเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับผีพัดประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ